เราวันนี้เนี่ย ปฏิบัติอย่างไรบ้าง กับบุคคลสองท่านนี้ ชะบาบเยาวชนวัยรุ่น เรามีโทรศัพท์กันทุกคนพี่น้องครับ บางครั้งเนี่ย เวลาโทรศัพท์แม่พ่อดังขึ้นมาเนี่ย เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นเนี่ยเราเห็นโชว์เลยแม่พ่ออุมมีอบี ความรู้สึกหนึ่งของลูกที่เป็นวัยรุ่น บางครั้งเรารู้สึกเลยว่าธรรมะโทรมาเนี่ยใช้งานแน่นอน ถ้าปะโทรมาเนี่ยมีรำคาญแน่นอนไม่มีเรื่องอื่นเลย พ่อแม่จะไม่อยู่ๆโทรมาบอกคิดถึงนะลูกน้อยมากและแทบจะไม่มีเลย น้อยมาก ถ้าโทรมาคือมีงาน ทุกครั้งเวลาเรารับเราดูเนี่ยเชื่อไหมครับวัยรุ่นบางคนเนี่ยแม่ปากบางๆแล้ว แต่พี่น้องจะนึกถึงเบอร์นี้ พี่น้องจะคิดถึงเบอร์เลขนี้ที่สุดในวันที่มันไม่โชว์หน้าโทรศัพท์ท่านตลอดกาล วันที่จะไม่มีเบอร์นี้กลับมาหาท่านตลอดชีวิตในดุนยาท่าน